Bangkok Gossip กระซิบ
กับกับอีกับกับอี คนนั้นก็ขี่ม้าอ้าวคนนี้ก็จูงม้างานเนี้ยมีแต่เรื่องม้าม้าอ้าวควบ กับการแข่งขันเอเชียนบีชโปโลแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก ครั้งที่เจ็ด
Beach Polo ปีนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีแฟชั่นโชว์นะคะ แล้วก็มีแข่งม้า แล้วก็ถึงจะมีเกม final สำหรับโปโล ตอนนี้ทำ fundraising มูลนิธิสำหรับองค์พานะคะ ก็คือนภาตอนนี้ ท่านทำมาสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในคุกนะคะ จะได้เรียนรู้วิชาชีพ
ระดับเซียนขี่ม้าเงี้ยละเคยเจอม้าพยศไหมล่ะมาดาม
เยอะมาก เยอะมาก บ่อย คือเราเล่นเนี่ย เราจะต้องหนีบหนีบเขาไว้อยู่เรื่อย
ม้าพยศกับคนพยศละอันไหนปราบยากยาก
คนมา <laughs> สงสัยจะเป็นคน สงสัยจะเป็นคน
ฝากเซียนขี่ม้าหนุ่มใหญ่ตาน้ำข้าวอย่างคุณลิงนายเนี้ยละเจอม้าดีละเฮ้ยพยศบางเปล่า
เจอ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 ครับเป็นเรื่องปกติก็มีสติแล้วก็คุยกับม้าดีๆนะมันก็ไปได้
แล้วถ้าม้าเด้อกับสาวเด้อเนี่ยละอันไหนปราบยากกว่ากันครับ
น่าจะตอบไม่ได้นะฮะน่าจะตอบไม่ได้นะฮะ
สำหรับผลการแข่งขันขี่ม้าโปโลชายหาดครั้งนี้ละแชมป์ก็ตกเป็นของประเทศสิงคโปร์ละยินดีด้วยจ้า เอาเป็นว่าพักสักครู่ละช่วงหน้าบรรยากาศแฟชั่นโชว์บนหลังม้าละรออยู่เดี๋ยวเจอกัน
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
มาที่แฟชั่นโชว์บนหลังม้าโดยเหล่าคุณไฮแถวหน้าละพร้อมแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยแบรนด์หรู งานนี้จะมีคุณไฮนางไหนโดนม้าดีดละเอ๊ะหรือว่าชีจะไปดีดม้าซะเองอ่ะลุนๆอ่ะตามไปดู
โอ้พยศมากเลยตัวนี้เมื่อกี้เกือบตกตกตกต้องแบบว่าต้องอย่าไปตกตื่นตื่นใจเพราะว่าเมื่อกี้เกือบจะหงายท้องหงายท้อง
ม้าพยศอาจจะสู้คนพยศได้หรือเปล่า
ม้าเนี่ยพยศแบบซื่อๆไงคนแบบพยศแต่ว่าหน้าอย่างแต่ว่าพยศอยู่ข้างในไงใจ
อย่างนี้เราก็ต้องเจอมาร์คมือปราบ
บางครั้งก็วีนเลยนะ อืมอืม
ด้านไฮโซไว้ละอ่อนแล้วก็มากรีดกรายบนหลังม้า
เมื่อกี้ก็สนุกดีค่ะแอบกลัวนิดนึง
นิดนึง
เสียวนะกลัวกลัวตกม้า
เจอม้าพยศ
ดึงเลยค่ะ ดึงเลย
เจอหนุ่มพยศ
ก็งอนไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วย
ด้านเจ้าแม่การเงินนางนี่ละก็กุมขมับมาแต่ไกลละปวดหัวหรือเจ๊
สนุกค่ะ ไม่ได้เกรงเพราะเงินต้องเอามือโฮไว้เพราะว่าหมวกมันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
ดิฉันกลัวเสียหน้าค่ะ จะต้องสวยไว้ก่อนนะคะ เป๊ะเวอร์ค่ะ เป๊ะเวอร์ค่ะ แต่ปกติดิฉันก็ม้าดิดกระโหลกนะคะ
และนี่ก็คือเจ๊แพทมือปราบ
ปราบม้าทยศต้องใช้แส้ค่ะ เอ๊ะเป็นคนต้องไร้รอยจูบค่ะ ต้องไร้รอยจูบค่ะ
พูดตามตรงละเห็นเจแล้วก็นึกถึงแม่แก้วอะแก้วไหนอะอะก็แก้วหน้าม้าไง อ่าอ่ะล้อเล่นและขำๆและแซวกันพอกรุบกริบให้ happy เวลาทำงานนะอย่าโกรธกันนะครับ
ก็สิบกระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ